สำรวจโลกพุธที่ 14 เมษายนพบกับปริศนาแดนลี้ลับ
เรื่องราวของแอฟริกาที่เรารู้จัก มันเริ่มในภูมิประเทศหนึ่งที่โดดเด่นที่สุด นี่คือ น้ำตกวิกตอเรีย ภูมิประเทศแบบหน้าผาสูงชัน และความแปรปรวนที่เชี่ยวกราก และหนึ่งในภาพที่อัศจรรย์ที่สุดของธรรมชาติอยู่ที่นี่ มีเพียงผู้กล้าที่สุดเท่านั้นที่กล้าย่างเท้า ตรงไปยังขอบผา ที่บ่อน้ำปีศาจนี้ ผู้เยี่ยมชมสามารถหย่อนตัวลงในสายน้ำของแซมบีซีก่อนที่จะหล่นลงไปกว่า100 เมตร ทำให้น้ำตกนี้เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ Good TV